โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ผม MyKYU และช่อง SuperQ เช่นเคยครับผมเลยวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft Pixelmon กับซีรีส์จับโปเกมอนให้ครบทุกชนิดและก้าวไปถึงอาร์ไซอุสครับผม ยูฮูยูฮู ก็กลับมาอีกครับผมนะกับซีรีส์ Pixelmon ครับผมเป็น อี พี ที่สามสิบเท่าไหร่แล้วนะ สามสิบเอ่อน่าจะสามสิบกว่าๆแล้วแหละนะ <laughs> ลืมแล้วอ่ะ <laughs> ลืม part แล้วเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะก็ก็ต่อจาก part ที่แล้วนะฮะที่เราได้ทำการมาประจนภัยนะฮะแล้วก็ได้ทำการมาเจอกับ นี่ผมเป็นแท่นอัญเชิญนะฮะเป็นที่อัญเชิญเป็นบ้านเอาไว้อัญเชิญ ดักไลท์นะฮะผมนะก็เป็นบ้านแห่งฝันร้ายนะผมนี่เลยบ้านต้องคำสาปแล้วก็จาก part ที่แล้วนะฮะที่เราได้ทำการฆ่าบอสตัวหนึ่งนะฮะเป็นบอสคูจิตใช่ไหมซึ่งบอสคูจิตนะฮะได้ทำการ drop ของให้เราผมนี่เลย เป็นกรีเซส orb นะครับผมนะเป็น orb ที่ตอนแรกเนี่ยผมไม่รู้นะฮะซึ่งมารู้ที่หลังว่า orb เนี่ย orb นี้เนี่ยมันสามารถเอาไว้อัญเชิญโปเกมอนในตำนานได้ครับทุกคนเออคือขึ้นชื่อว่า orb เนี่ยคือมันต้องมันจะต้องเป็นอะไรที่มันจะต้องเป็นอะไรที่พิเศษนะฮะซึ่งมันพิเศษจริงครับทุกคน กรีเซต orb นี้นะผมนะสามารถอัญเชิญโปเกมอนในตำนานได้และเป็นโปเกมอนในตำนานตัวแทนแห่งเอกภาพตัวแทนแห่งเอกภาพหนึ่งในโปเกมอนสามผู้พิทักษ์แห่งอาเซอุสและผู้พิทักษ์แห่งโลกโปเกมอน กิราติน่าครับทุกคน บอกเลยว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบไม่น่าเชื่อนะฮะว่าเราจะได้มา นี่ผมเป็นกรีเซต orb นะผมนะที่อัญเชิญโปเกมอนในตำนานกิราติน่าครับทุกคน เออแล้วก็มันจะมีสาม orb ใช่ไหมเป็น orb ของกิราติน่าเดียก้าพาวเกียนะฮะซึ่งสาม orb นี้นะฮะเหมือนจะต้องหาได้จากพวกบอสนะผมนะก็ ก็เพิ่งรู้นี่แหละนะฮะว่ามันหาจะได้จากบอสก็ซึ่งวิธีอัญเชิญกิราติน่านะฮะมันมีเงื่อนไขอยู่ประมาณ สองสาม อย่างนะฮะนะฮะอย่างแรกก็คือการจับโปเกมอน ผู้พิทักษ์แห่งทะเลสาบ นะฮะทุกคนนะก็คือโปเกมอนแห่งทะเลสาบที่เราเคยเจอจาก part ที่แล้วนะฮะก็คืออาเซลนั่นแหละ มีสามตัวนะฮะมีอาเซลยุกซี่แล้วก็เมสปิดนะฮะผมนะ สามตัวผู้พิทักษ์แห่งทะเลสาบคือเราต้องไปจับมานะฮะให้ครบสามตัวนะฮะเราถึงจะ อัญเชิญกิราติน่าได้แต่อันนี้คือเงื่อนไขแรก ซึ่งมันจะมีอีกสาม สี่ ห้าเงื่อนไขนะฮะที่เราต้องทำแต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะประมาณนี้ผมนะสำหรับการอัญเชิญกิราติน่าก็ก็ต้องใช้โปเกมอนผู้พิทักษ์แห่งทะเลสาบนะฮะอาเซลยุกซี่แล้วก็เมลสปิดนะฮะ ซึ่งอาเซลเนี่ยคือยังเสียดายนะฮะจาก part ที่แล้ว อาเซลอ่ะคือมัน <laughs> ก็ขอขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะฮะที่คอมเมนต์กันมาด้วยนะฮะจาก part ที่แล้วที่คอมเมนต์กันมานะฮะก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยว part นี้นะฮะผมมีภารกิจเหมือนเดิมนะครับผมในการผจญภัยกัน ต่อนะครับผมก็เดี๋ยวครั้งนี้จะไปผจญภัยทางทิศใต้แล้วกันนะครับผมนะนู่นเลยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ก็เดี๋ยวเดินไปเรื่อยนะฮะระหว่างนี้ก็ หาเซลหาเออใช่แล้วก็หา Master Ball ด้วยเหมือน Master Ball นี่เราต้องหาเยอะๆเลยวะเนี่ย คือตอนนี้นะฮะผมมีภารกิจแบบ คือตอนนี้คือเราต้องจับโปเกมอนในตำนานหลายตัวนะฮะ ซึ่งเราจะต้องมี Master Ball หลายลูกเหมือนกัน ซึ่ง Master Ball หลายลูกเราจะหาจากไหนละเนี่ย เฮ้ยหมู่หมู่บ้านมันน่ะ เฮ้ยหมู่บ้าน ทุกคนครับเราเจอหมู่บ้านตรงนู้นตรงนู้นในป่าไทก้านะฮะ เดี๋ยวเราขอแวะหน่อยละกัน อ้าวเดี๋ยว อันนี้มัน อ้าวอันนี้มันหมู่มันหมู่ อันนี้มันหมู่บ้านเก่านี่ใช่ไหม อ้าวอันนี้มันหมู่หมู่บ้านเก่า เอ้าเรามาทำไมวะเนี่ย เอา เอาหลงแล้วเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หายไปสี่วัน ลืมหมดแล้ว เดี๋ยวนะ อ๋อ ตัวนี้มันที่เก่าแสดงว่าเราจะต้องเดินทางทิศไปทิศเหนือดิใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอืม อืม ทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ทุกคนเรา เฮ้ย ทุกคนเราเจอวิหารอาเซอุส โอ้ my god เดี๋ยว โอ้ my god โอ้โอ้โอ้ โอ เอ็ม จี เดี๋ยวนะ แล้วคืออยู่ใกล้กับวิหารดาร์กไลท์เลย อยู่ใกล้กับบ้านดาร์กไลท์เลยอะ เอาแล้วเราผ่านได้ไงอะ แล้วก่อนหน้านี้เราผ่านไปได้ยังไง เฮ้ยผม เฮ้ย <laughs> ผมไม่เห็นได้ยังไงวะ เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเมมไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ เป็นที่แหล่งเท่าไหร่อะเนี่ย มันมีอาเซอุสอะไรบ้างอะ อาเซอุสหนึ่ง อาเซอุสสอง อาเซอุสสาม อ่า อาเซอุสสี่ อาเซอุสห้า แล้วก็อาเซอุสหก นะครับนี่นะครับผมนะ อาเซอุสหก โอ้ my god นี่มันหายากจริงวะเนี่ย เจอหกที่แล้ว สรุปมันจะหาง่ายหรือหายาก ที่จริงอะที่จริงวิหารเนี้ยมันมันไม่ใช่วิหารอาเซอุสนะ ที่จริงมันเป็นที่อัญเชิญพวกโปเกมอนในตำนานเกเรติน่าเดียก้าพาวเกียนะฮะ ก็ ส่วนอาเซอุสนี่มันจะเกิดตามธรรมชาตินะ ส่วนนี้เป็นวิหารอัญเชิญสามผู้พิทักษ์ ก็เดี๋ยวเมมไว้นะฮะแล้วค่อยมาอัญเชิญที่หลัง แล้วคือมันอยู่ใกล้กับปั้นดาร์กไลท์เลยอะ โอ้ my god โอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้ทำการมาเจอกับปราสาททรายนะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวเปิดกล่องดูแล้วกันมีอะไรไหมหุ้ย เฮ้ย โอ้ my god อือเป็นอะไร ทุกคนเราเจอเป็นตุ๊กตา เฮ้ย เฮ้ยนอน เป็นตุ๊กตา เอ่อไคโอก้าโปเกดอลนะฮะ เป็นตุ๊กตาไคโอก้า น่ารักจัดเลย เหมือนโปเกดอลนี่มันจะหา ส่วนใหญ่มันจะหาได้จากปราสาททรายนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่จะเห็นจากปราสาททรายได้แหละนะ โปเกดอลเต็มเลย เราต้องไปทิศเหนือ อุ้ย เจอเจอหมู่บ้านอีกแล้ว หมู่บ้าน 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 เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย ทุกคนเราเจอ อี พี โอ คือ อี พี โอ เนี่ย คือมันสามารถ คือ คือ สมมุติว่าผมทำการฆ่าโปเกมอนตัวหนึ่งใช่ไหม แล้วทีเนี้ยผมพอผมฆ่าได้เนี่ย คือมันจะเพิ่มเลเวลให้กับโปเกมอนในตี้เราทั้งหมดเลยนะครับผมนะ เออ อี พี โอ ทุกคน คือ อี พี โอ เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ คือโปเกมอนเทรนเนอร์ต้องการ โปเกมอนเทรนเนอร์ทุกคนต้องการนะสำหรับ อี พี โอ อุ้ย ในที่สุดเราก็ได้มานะครับผมนะสำหรับ อี พี โอ ทุกคน คืออยากอยากอยากคือผมอยากได้ตั้งแต่แรกๆแล้วอะเออ อี พี โอ มันสามารถเพิ่มเวลให้กับโปเกมอนในตี้ของเราได้นะทุกตัวเลย ก็เดี๋ยวเก็บไว้แล้วกันนะฮะโปเกโปเก อี พี โอ ได้แบบงงๆ โอ้ my god เพิ่งรู้เนี่ยว่ามันหามันหาได้จากโปเกสต็อปนะฮะ คือ คือตั้งแต่ที่ผมผจญภัยมาผมสนใจน้อยมากนะที่ผมจะทำการเปิดโปเกดอลเพราะว่าโปเกดอลมันไม่ค่อยมีของสำคัญนะผมเลยไม่ค่อยเปิด แต่พอเปิดปุ๊บก็ได้ของดีเลยนะฮะ โอ้ my god ได้เป็น อี พี โอ มา คือ part นี้ผมจะพูดเร็วไปนิดนึงนะฮะ พอดีว่าแบบ หายไปนานนะฮะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้เคลียร์ลิ้นนะ ไม่ได้เคลียร์ลิ้นนะฮะ พอดีแบบ มันจะก็จะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวนะ นี่เดินกลับมาที่เก่าเนี่ย ก็เดี๋ยวทำการบินข้ามน้ำข้ามทะเลแล้วกันนะฮะ ไปทางทิศเหนือนู่นนู่นนู่น อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย ตกใจหมดเดี๋ยวนี้มันก็เด้งขึ้นมา เป็นลำแสงนะฮะ เป็น Dynamax ไดเป็น Max Powder เหมือน Max Powder นี่มันสามารถเอาไปทำ Dynamax ได้ใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนแล้วกัน Max Powder เออ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำการชี้แจงเรื่องการลงคลิปหน่อยแล้วกันนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวคลิปผมจะลงเป็นสองวันแล้วกัน เสาร์อาทิตย์นะฮะ ประมาณนั้นก็สองวันนะฮะ เสาร์อาทิตย์ที่ลงคลิปนะฮะ ก็ถ้าใครที่อยากดูหรือว่าติดตามรอดูนะฮะ ก็รอดูได้เลยนะฮะสำหรับเสาร์อาทิตย์นะฮะที่เราจะลงคลิปกัน ก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมพรุ่งนี้ผมต้องไปธุระนะฮะพรุ่งนี้ก็อาจจะไม่มีคลิปลงพอดีจะไปทำธุระที่ต่างจังหวัดนิดนึงนะฮะก็พรุ่งนี้ก็ไม่มีคลิปลงวันนึงเนาะโอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้ทำการเดินทางมาเจอกับเอ่อ biome Cold Desert นะครับผมนะ เป็น biome ที่เราเจอได้บ่อยช่วงนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยอืมทุกคนเฮ้ยทุกคนเราเจอเราเจอวิหารอีกแล้วเราเจอวิหารฟรีเซอร์แล้วครับทุกคนเป็นแหล่งที่สามแล้วนะ โอ้ my god เราจะขึ้นไปข้างบนกันนะฮะปึ๊บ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 นี่ปึ๊บปึ๊บมีกล่องหรือเปล่ากล่องอยู่ตรงไหนเอากล่องมาให้ฉันเดี๋ยวนี้นะกล่องกล่องกล่องอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เปิดกล่องขึ้นมาได้ โอ้โห Ice Stone แล้วก็โปเกบอลไม่เอาแล้วกันนะฮะ แล้วก็จะเป็นอันนี้มา โอเค ก็ถือว่าดีอยู่นะฮะ แต่ว่าได้ไม่แต่ว่ามันแต่มันไม่มี orb อะ แต่อย่างน้อยก็ได้ Ice Stone มานะฮะ ปุ๊บอุ้ยระวังระวังระวังชึบอุ้ยโอเคโอเคโอเค บอกได้ว่าครั้งนี้ไม่พลาดแน่นอนนะพอดีผมไปเรียนปากัวมา Frozen สามนะครับนี่เลย เป็นวิหารเอ่อ Freezer แหล่งที่สาม เมมไว้ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย โอ้เมการิซาดอน เราเจอเมการิซาดอนครับทุกคน โอเคเลย เดี๋ยวเราใช้ไปที่ อุ้ย โอ้ เจอของแกะแป๊บนึง เดี๋ยวขอตีไก่นี่ก่อน อยากบวก อยากบวก เดี๋ยวเราจะส่งแล้วนะ บิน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  เราจะส่งเป็นนะครับมุเกนไดนาไป ชึบ โอเค เรียบร้อยโดนแล้ว แล้วก็จะเป็นท่า โอ้ย แหลกแกะ มันแหลกอะเดี๋ยว Toxic ครับผม ติดพิษไป เรียบร้อย ติดพิษเรียบร้อย สวยดีน้อง แล้วก็จะเป็นนี่ครับผม ออกมา คลิกกันจะเป็นท่า Iron Head ไป โอ้ย โคตรแรง เฮ้ย ไม่ไม่ไม่แปลกๆแล้ว Dragon Dance ไอ้ Dragon Ascent ไป โอ้โห ทีเดียวแตกเลย เอามาผมฟิเซอร์ เอ่อ Psycho Cut แตก อุ้ยไหวไหมเนี่ย เอ่อ อืม เจแมนซี่ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ย ได้นะ ได้นะ อุ้ย เรียบร้อย ได้แล้ว ได้ ค่าแล้วผมแล้วก็ โอ้โห เกลือ เกลือแยะ ไม่ได้หินเมกา แล้วก็ไม่ได้ Master Ball เลยอ่ะ อุ้ยเฮ้ย shiny เฮ้ย นี่โดรัน shiny โอ้ my god ขอจับหน่อยแล้วกันนะฮะ เป็น shiny หายากอะเนี่ย shiny นานๆทีจะเจอนะฮะ shiny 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 ท่านี้มีอะไรอีกไหม เรียบร้อยได้แล้วผม ทำการเดินทาง เดี๋ยวผมจะทำการเข้าไปในอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงนู้นอุ้ย หมู่บ้านพีซีอีกแล้ว โอ้ย รู้สึกว่าแบบ อืม ตอนนี้คือแบบเหตุการณ์เยอะมาก วุ่นวายตอนนี้ ตอนนี้คือวุ่นวายมาก เดี๋ยวไปตรงนู้นก่อนแล้วกันนะฮะ นู่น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 ตอนแรกนึกว่าจะไม่ไหวกับลิซาดอนแล้วนะฮะ แต่แต่อย่างดีที่เรามีเซอร์เนอัสนะฮะ ในการแบก เราจะเอาเซอร์เนอัสมาแบกได้อยู่นะฮะ เมื่อกี้เกือบแล้ว เกือบแล้ว ไหนเปิดกล่องขึ้นมา ปึ๊บ โอ้โห อืม อ่า ยังไงดีอ่ะ อืม เกลือ หมู่บ้าน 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 เจอหมู่บ้านอีกแล้ว ขอแวะหน่อยละกัน ทำไมไม่มี Master Ball เลยล่ะ Master Ball หายไปไหนหมดอะอยากได้ Master Ball นะ นาวันนา นานานา นานานา เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย อะไร เฮ้ย ทุกคนเราเจอฝาขวด Gold Bottle Cap ทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ทุกคน คือ Gold Bottle Cap เนี่ย คือมันสามารถเปลี่ยนอะไรนะ เปลี่ยนค่า เปลี่ยนค่า stat เปลี่ยนค่า status ให้กับโปเกมอนได้ใช่ไหม ฝาขวดทุกคน เราเจอฝาขวด แล้วเป็นสีทองด้วยนะ เป็น Gold Bottle Cap ครับทุกคน เอ้ย Bottle Bottle Cup ดิ cup หรือ cap นะ เราเจอฝาขวดครับทุกคน แล้วเป็นฝาสีทองด้วยอ่ะ เออ หายากนะครับ หายากกว่าเลยว่าหายากมากนะครับผมนะสำหรับฝาขวด เฮ้ย เจอ เจอแบบงงๆอ่ะ ก็พอดีตอนนี้เรามาอยู่กับ เอ่อ ไป biome ไป ไป มาอยู่กับพื้นที่ใหม่นะฮะ เป็น biome ใหม่ๆ ไม่ใช่ เป็น biome ใหม่นะ พอดีบินมาไกลพอสมควรนะฮะ แล้วก็มาจอดที่นี่ แล้วก็เปิด <laughs> เปิดลำแสง แล้วก็ได้เป็น ฝาขวดมานะผมนะ โอ้ my god ก็ถือว่าดีนะฮะ เป็นดวงดีมากสำหรับผม ได้ฝาขวดแบบงงๆ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ biome Plains นะฮะ แล้วก็ข้างหน้าเราเป็น biome Steppe อีกแล้ว แล้วก็ savanna savanna เหรอ เหมือน savanna เราจะไม่มีธุระอะไรกับ savanna แล้วนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยว อุ้ย อะไร เดี๋ยวอะไรเกิด เซราโอล่า ที่ biome หึ ตรงไหนอะ เฮ้ย อู้ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวดิ เดี๋ยวก่อน ทุกคนเซราโอล่าเกิดด้วยเจ็ดสิบ โอ้ my god รออะไรนะครับ จับดีครับ รออะไรล่ะ วันนี้ผมฟินเซอร์ มาดีครับ จะเป็นท่าเฮอริเคนครับผม ได้ไหม เฮอริเคน โอเค ได้อยู่ครับผม เฮอริเคนครับผม เฮ้ย ลิ้นพันละ เฮอริเคนไป โอ้ทีเดียวแตก อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  เฮ้ย โอเคเฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้เมื่อกี้ติดอะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเราลองใช้ Master Ball ไม่ใช่ดิ ใช้ Ultra Ball จับหน่อยแล้วกันนะฮะ เพื่อจะได้ แต่ว่าฟรีเซอร์เราตายไปแล้วอะ อ่า ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ครับ แต่ฟรีเซอร์เราตายไปแล้วดิ โอ้โห ไม่ติดเลย เรา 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 เราไม่ ไม่มีท่าหลับด้วยอะ เดี๋ยวนะ เรามีฮิวไหม นี่คืออะไรอะ มันคืออะไร เอื้อแตก เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เต็มเลือดเต็มหลอด เดี๋ยวนะ พืช เดี๋ยวนะ เบอร์รี่เมื่อกี้มันทำให้ ฟรีเซอร์เลือดเต็มหลอดทุกคน หลับไปผม Hypnosis ไป หลับไปก่อน Hypnosis หลับไป หลับไปซะ โอเค เฮ้ยทุกคนเบอร์ เมื่อกี้มันคือเบอร์รี่อะไรอะ เทียวเลือดเต็มหลอดเลย อึ้งตอนนี้อึ้งเดี๋ยวเดี๋ยวจับได้ไหมเนี่ยขอยได้ขอยได้ ทีเดียวแตก เอเรโด ฟอร์ซิลครับ โอเคได้อยู่ ฟอร์สวิป โอ้โหทีเดียวแตก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับจับจับขอจับขอจับ เมื่อกี้มันคือเบอร์รี่อะไร <laughs> ยังอึ้งกับเบอร์รี่เมื่อกี้อยู่ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ใจเย็นนะอย่าเพิ่งตายนะอย่าอย่านะอย่านะอย่าอย่าอย่าตายอย่าตาย เอ้ยขอจับจับได้ดิ จับได้เถอะ เออโอ้ ขอเถอะขอ จับหน่อย ใช่ไหมหนึ่ง อือหือ ติดช้าด้วย หนึ่ง สอง สาม โอ้โหไม่ติดเมื่อกี้เกมค้างเดี๋ยว เอ้ยได้เนี่ยหนึ่ง สอง สามทีเดียว โอ้ย <laughs> ลุ้นโว้ยลุ้นโว้ยหนึ่งอือหือ ได้ไหมเนี่ยเอ่อ คอยได้เหอะ ขอเหอะ จะหมดตี้แล้ว หมดตี้แล้ว หมดแล้วเฮ้ย หนึ่ง โอเค <laughs> มันไม่ติดให้อะแถวนี้มี แถวนี้มีที่ฮิวไหมเนี่ยไม่มีที่ฮิวด้วยเวรกรรมละเดี๋ยวนะ โอเคทีนี้ส่งไปครับผมส่งนี่ครับ ส่งเซอร์ในแอดไปโอเค แล้วก็ใช้เป็นอะไรเดีย มันตายไหมเนี่ย เอ่อ มูนบัสตายไหมอ่ะกลัวมันตายอ่ะมูนบัส โอเคโหอย่างแรง <gasps> โอ้ my god แล้วก็ส่งเป็น อันนี้ผมมา ฟิเซอร์ ฟิเซอร์ใช้เป็นท่าฮิโรเซียหลับหลับไปครับ มันตีเราทีเดียวตายอีกแล้วโอ้ย ฟอร์ซิไป ไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ หนึ่ง ไม่ไหวแล้วเด้ไม่ไหวแล้วเด้ หนึ่ง สอง สามมาอยู่กับเราเถอะ ติดพิษไป Toxic ไปครับติดพิษไปโอเคเวลามันตีเราเราเรามันจะได้เจ็บด้วยนะฮะ มันน่าจับง่ายขึ้น หนึ่ง สอง สาม เอ้า อุ้ยมันมันจะตายไหมนะเดี๋ยวมันติดพิษเว้ยกลัวมันตาย หนึ่ง เรียบร้อย เรียบร้อยเลยเซราโอราแตก <laughs> ไม่เซราโอรา ก็นายไม่ยอมมามาเป็นพวกกับเราอะนายเลยตายไง คือนายไม่ยอมเชื่อฟังเราไงนายมันดื้อไง อย่างนี้ไงเห็นไหมนาย นายมัน <laughs> <laughs> ทะเลาะกับทะเลาะกับโปเกมอนแล้วหนึ่ง แล้วก็เมื่อเมื่อกี้ใช่ไหมมันเมื่อกี้เราผมได้เบอร์รี่มาใช่ไหมเบอร์รี่เมื่อกี้มันคือเบอร์รี่อะไรอ่ะ คือผมใช้ทีเดียวแล้วคือเลือดเต็มเลยอ่ะ เฮ้ย ผมเพิ่งรู้นะว่ามีเบอร์รี่แบบนั้นด้วยอ่ะ คือมัน มันไม่ใช่เบอร์รี่มั้งมันคืออะไรก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะเป็นขี้หญ้านะฮะปกติ หรือไม่แน่หรืออะไรสักอย่างนะฮะแต่ว่าเพิ่มทีเดียวเลือดเต็มเลย ก็ถ้าเรามี Master Ball มันก็จะจับได้อยู่หรอกนะ เซราโอล่า <laughs> ไม่อ่ะ ไม่ไม่ไม่ไอ part ที่แล้วก็เสียจุกเสียอาเซลไปไอ part นี้ก็เสียเซราโอล่าไป อะไรครับเนี่ยโอเคฮะตอนนี้ผมได้ทำการ loot ของที่หมู่บ้านนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะหรือปล้นของนั่นแหละ ก็ได้ทำการเก็บของเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเอาไว้ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ก็ <laughs> ยังเสียใจกับเซราโอล่าอยู่เลยนะฮะ ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมนะแล้วก็ใครมีความคิดเห็นหรือคอมเมนต์อะไรนะฮะที่อยากให้ผมไปจับเทพตัวไหนจับโปเกมอน จับโปเกมอนตัวอะไรในตำนานยังไงอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำการจัดให้แน่นอน เดี๋ยวจะไปตามทำการตามจับแน่นอนนะฮะผมนะก็ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์ subscribe ผม มีอะไรก็คอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย